ข้อที่ 4 A B C D และ E เป็นจำนวน 5 จำนวนที่เรียงจากค่าน้อยไปค่ามาก และมีสมบัติดังนี้ 1 ค่าเฉลี่ยผลบวก 5 จำนวนเท่ากับ 6 เดี๋ยวเราลองมาดูกัน ก็คือเอามาผลบวกรวมกันและหารด้วย 5 ก็จะเป็น a บวก b บวก c บวก d บวก e ส่วน 5 เท่ากับ 6 ดังนั้นเราจะได้ว่า a บวก b บวก c บวก d บวก e เท่ากับ 30 ข้อ 2 ค่าเฉลี่ยของผลบวกค่ามาก 4 จำนวนเท่ากับ 7 ดังนั้นมันก็คือ b บวก c บวก d บวก e หาร 4 เท่ากับ 7 แล้ว b บวก c บวก d บวก e เท่ากับ 28 3 ค่าเฉลี่ยของผลบวกค่าน้อย 4 จำนวนเท่ากับ 4 จะได้ว่า a บวก b บวก c บวก d ส่วน 4 เท่ากับ 4 ดังนั้น a บวก b บวก c บวก d เท่ากับ 16 ซึ่งเราจะหาค่า a ก็มาจาก a เท่ากับ 30 ลบ 28 มาจากไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกัน เนื่องจากตัวนี้ดูง่ายๆ เหมือนกับตัวนี้เลย แล้วก็แทนเป็น a บวก 28 เท่ากับ 30 ย้ายข้างก็เป็น a เท่ากับ 30 ลบ 28 ก็จะแทนได้เป็น 2 นั่นเอง ต่อมาก็เอามาแทนค่าลงไป เพราะฉะนั้น b บวก c บวก d เท่ากับ 16 ลบ 2 กลายเป็น 14 แต่โจทย์บอกต่อว่าข้อที่ 4 c เป็นจำนวนคี่ แสดงว่าเราต้องให้เป็น 1 3 5 7 แต่ถ้า c มันอยู่เลขที่ 3 และเลขที่ 3 เป็น 1 ไม่ได้แน่นอน เราก็เลยให้ c เป็น 3 เป็น 5 ลองดู แล้วก็จะได้ว่าถ้าแทน c เป็น 5 ก่อน ก็จะเป็น 3 บวก 5 บวก 6 เท่ากับ 14 เราก็จะเอาค่า b กับ d ก็คือตัวแรกกับตัวสุดท้ายคูณกัน ก็จะเป็น 3 คูณ 6 เท่ากับ 18
ฝากน้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือฝากเอาไว้ให้เพื่อนๆดู จะได้มีความรู้ด้วยกันนะคะ